สวัสดีสวัสดีครับไหม
เอาสวัสดีครับผมพ่อเซียนฟ้าปิ้น
เออ
เนาะ
เออเส้นฝาปีนได้มานี่
เซียนฟ้าปิ้น
มันจะปีนอีกบ่งวดที่15มันจะปีนให้อีกบ่นี่
โอ้ งวดนี้เป็นงวดที่15
เออมันสิปีนให้บ่มานี่
เพราะว่า
งวดที่15
ปีนี้ยังไม่หลุดใช่ไหมพ่อ
แม่งยังพันได้รู้จักงวด
ตั้งแต่ มกราคมมา
แม่น
ยังบ่หลุดพี่น้องบ่เข้าบนกับเข้าล่างบ่เข้าล่างกับเข้าบนอยู่พ่อปานนั่น
เออ
อ่า
เริ่มสตาร์ทงวดแรกแต่วันที่17เดือนมกรา
สะ ป๊าดโถ
แต่ปี66มัน
อ่ะ
เข้า39งวด
ปี66เข้า39งวด
เออ
ป๊าดโถ
มันสิหลุดอยู่หลายเติบอยู่หลุดหลายเติบอยู่ปีกายนี่หลุดหลายแฮง
เออแต่ว่าเข้า 30
แต่ปีนี้ เออ39งวดปี 66
อ่ะ แต่ว่าปี67นี้เข้ามาตลอด
เออมันสิซ้ำกันอยู่เพราะปานนั้นล่ะ
อ่า
เปลี่ยนตากันออก
อ่า
แต่งวดนี้ว่านี่อาจสิลางเด้อ
หือ
<laughs> อาจสิเป็นลางงวดนี้
ตี
เพราะมันเบิ่นบนมาสองงวดแล้วดิสามงวดแล้ว
โอ้มันเข้าบนซ่อนๆมา2-3งวดแล้ว
เออแต่มันนำมานี่มันจ้าสุดแล้วมันก็ติดบนก็จะ0503มาเนาะ
โอ้
ตอนนี้มันสิโง่ลางบ่สนั่นน่ะเย็นพยานสงสัยอยู่เพราะว่ามันฝันแปลกๆไหม
เอางวด ที่ ฝันพร้อมบ่พ่อ
ฝันว่าตะ ฮะ
ฝันพร้อมติ
มันเกี่ยวเด้พ่อเฮ็ดเลขเดียวก็ตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงเบิ่งว่าเลขตัวใดมันสิเข้า
ที่ โอ้พ่อได้
เลขตัวใดมันสิแม่น
เลขมาแล้วเอาไปเสี่ยงเบิ่งพร้อม
เออเสี่ยงแล้วเมื่อคืนนี่ฮู้แล้วว่าอันไหนเป็นอันไหน
ปาดโธ่
มันบ่แม่นซื่อๆเด้อมหาเฮงสิเว้าเพิ่น้เกี่ยวฮอดเทวดาเพิ่นเด้เพิ่นเอามาให้เพิ่นบอกพร้อมเด้ตัวใดมันสิออกเพิ่นระบุพร้อมคืองวด14น่ะเห็นบ่
โอ โอ้ เออ แม่นงวดที่ผ่านมา
เพิ่นก็เลยเด้ตัวใดมันสิออก
งวดที่ผ่านมาเกือบมันแตก3ตัวเนาะพ่อเนาะ
ข้อยว่าเอาศูนย์ใส่ให้ซื่อๆไหม
ตี้
เออข้อยเอาเก้าใส่พอเลขในศูนย์นั่นมีศูนย์นำเด้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หลักมันน่ะมีแค่มีแปดมีเก้ามีศูนย์หลักร้อย
เออเออเออ
ข้อยให้เอาเก้าออกเอาเก้าใส่ให้บ่เอาศูนย์ใส่โอ้ยข้อยเสียดายว่าซั่น
เออเออเออเอางวดที่ผ่านมา914พี่น้องพ่อเพิ่นว่าเอาศูนย์ใจว่าสันแตก3ตัวเลย แต่ว่า1441คือฟันวงกลมให้พร้อมเลยเนาะพ่อเนาะ
ระบุให้คู่สองคู่อันนี้งวดนี้งวดนี้ก็สิสองคู่คือเก่า
เออ โอ้แต่ว่า ถ้ามาก็น่าจะเน้นล่างใช่ไหม
มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางแหละเนาะ
อ่า หรือว่าจะ3 ตัวแตก
มันต้องกลับอีก เออ แต่ข้างบนมันก็คือข้างบนข้างล่างมันคือข้างล่างแต่เฮาเวลาเฮาเล่นเนาะก็ต้องเอาขึ้นไปข้างบนข้างล่างแม่นบ่
มันก็ต้องมีบนมีล่างแล้วพ่อเนาะ
โอ้ยว่าท่านบ่ได้กระตับสอดท่านเดียว
โอ้พี่น้องเนาะโชว์เบิ่งให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เนาะ
กันไปน้ำแน่หั่นตัว
เห็นไหม โชว์ให้อีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยซี่เอ้ยเฮ็ดจังไดก็กดไลค์กดแชร์ให้มหาเฮงเด้อช่องมหาเฮงเลยมหาเฮงพารวยมหาเฮงพาม่วน
<laughs> เอามหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนชื่น
พี่ออกเงียนพี่น้องที่น้องที่นุ่งก็ได้ คันมันว่าซื่อๆเด้อสิตั้งฉายาซ่องมันเป็นซ่องละ12 ล้าน
โอ้อย่าบอกหลายโพดพ่อ
ชื่อละซ่องเลย แต่หันเป็นซ่องก็เป็นซ่อง12 ล้านแต่หันเอา ธรรมดาเฮานี่ล่ะซ่องฟ้าปีนนี่ล่ะ
อ๋อบ่ต้องไปอะไรมากๆหรอกพ่อเอ้ยเอาตามนี้แหละเพราะว่า FC ติดตามแล้วสำหรับ เซียนฟ้าปิ้น
เออ
เนาะ
เอาพร้อมนั่งเสียให้ตัวเลขด้วยบัดนี้
อ้าวพี่น้อง พร้อมมากันหรือยังมาจดด้วยกัน
ผู้ใดสิฟังมหาเฮงช่องมหาเฮงอยู่อย่างนี้คันได้เปิดคลิปมาพ้อก็คือ ถ่ายทอดสดแล้วก็ ก็เขียนไว้ ลอตเตอรี่ออกมาแล้วเรียบร้อย
โอ้พร้อมหยิบจับได้เลย
แอปเป๋าตังก็ออกมาแล้วเฝ้าซื้อ สามตัวหน้าสามตัวหลังอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งพร้อมงวดนี้
<laughs> ป้าโธ่
มันใจพะนั่นพุ่นละ
เออ ป้าโธ่ป้าโธ่
คันล้านหนึงก็สิให้เต็มพุ่นเด้ เปอร์เซ็นต์มัน
ถ้ามีล้านเปอร์เซ็นต์ก็จะให้เต็มล้านเลย
ให้เต็มล้านด้วยงวดนี้
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย
ก็สิว่าหยังบัดนี้มันฝันดีมาขึ้นนี่มันก็ขึ้นมาขึ้นต่อวันพระแม่นบ่
ครับผมนี่
ฝันดีแฮงยอมรับว่าฝันดี
ครับ
ฝันมีแต่แนวใดนี่
โอ้
มีแต่แนวใด
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ได้เอารถสุกใส่เด้เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ได้เอารถสุกใส่ได้แบกยางอย่างเดียวนี่ เหน็บใส่คุด้วยบาดนี้
โอ้
เต็มคุพ่อว่า
ป้าโธ่
ก็จังว่าโทรหามหาเฮงแก่วันว่าไปออกกับวันที่8
เออ
เอาแม่มันที่4นี่ละว่าซั่นดอก
ออกไปก่อนเลยเพราะว่า
มันพักใหญ่มันพักน้อยนี่ละว่าซั่นดอก
ลอตเตอรี่มาพอดีแล้วพ่อจะได้หยิบจับท่านเนาะ
มันลอตเตอรี่ออกมาพอดีแอปเป๋าตังก็ออกมาแล้ว
เออ โอ้
เอาไปซื้อเด้อพี่น้องที่นี่เอ้ย
อ่า
ซอยรัฐบาลเฮาอย่าสิไป
<laughs>
เล่นแต่แนวว่างงานในซอยหลวงพร้อม
อื ม
มันจังสิเจริญรุ่งเรืองประเทศเฮานั่น
ครับผม
อ้าวเขียน
เอามาฟังนำกันพี่น้องได้ยินข่าวว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปสำหรับงวดนี้ เนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปพี่น้องมาฟังนำกัน
อ้าว 697ตัวแรก
ครับผม
เขียน697
6 9 7ครับ
770
แล้วก็พ่อ
770
7 7 0
817
8 1 7
บานที่ตัดสองตัวได้บาน
โอ้ ครับผม
ตัดสองตัวเด้อ ฟังดีสองตัวบนก่อน 17
17
69 69 ลงหรอบ่
69
เออ 70
70
81
81
ซ้ำนี่ละเลขบน เวลาไปซื้อลอตเตอรี่บ่ต้องกลับ เอามันตรงๆโลด
โอ้
บ่ต้องกลับ
ครับผม
แต่มาซื้อพื้นบ้านเนาะ กลับเอา
โอ้
ซื้อลอตเตอรี่คันสิกลับมันก็หลายโต
ครับผม
เอามันจังซี่ละ <laughs> เอาล่างเด้อบาดนี้
โอ้
ล่างมีสองชุด ชุดฟันธงมีอยู่สองชุด
ครับผม
กันมีหนึ่งชุด แต่มันก็ไปบนได้คือกัน เลขล่างก็ได้
มันของมันมีหัก
เลขบนลงล่างก็เป็นคือกัน
ครับผม
อ๋อ ตัวแรกเด้อ 02 เลขล่าง
ครับ
ตัวที่สอง 13 ตัวที่สาม 54
โอ้
เลขล่างตัววงกลมได้คือ 13 กับ 54
ตัวที่ให้วงกลมมันบ่พ่อ
แม่น วงกลมทับไปเลย
โอ้
แต่วงกลมนี่มันดีตัว มันครอบเลขไว้มันก็ออก
โอ้
ถ้าไปขีดเส้นใต้มันออกซ้ายออกขวาได้
โอ้
บ่ต้องขีด วงกลมทับไปเลย
โอ้ คันขีดเส้นน่ะมันไปแปดหน้าแปดหลังได้
<laughs> ให้มหาเฮงเป็นคนขีดวงกลมนะ เพราะว่าดวงมหาเฮงกำลังขึ้น มันซ่ากันกับดวง มันซ่ากันหน่อยเดียว ขีดวงกลมเต็งไว้เลย อย่าไปขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้มันคือเท่ากับว่าซั่นมันว่า มันมีเท่ากับมันบ่ค่อยดีดอก เอาวงกลมใส่ไว้โลด
สำหรับชุดสามตัวเป็นยังไงพ่อ
เอาชุดสามตัวสิให้เน้นอยู่บ่
แล้วแต่แล้วพ่อ พ่อมักบ่
ตัวเน้นเลขสามตัวนี่ มีชุด 697 น่ะตัวเน้น มันมาตัวที่สองก็คือ 817
มันมีสามชุดด้วยเหรอพี่น้อง
เออ อันมัน 770 นี่ครับ ก็คืออยู่ งามอยู่ดิ
แต่ว่าก็ให้พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
เออ ให้พิจารณาเอา เลขตัวที่วงกลม เลขล่าง เลขสองตัวบนเด้อบัดเด้อ คือ 81
ฮะ
81
เอา 81 มาจะใส่อีกพ่อ
เอ้า มันก็อยู่ใน 817 นั่นเด้
โอ้
ไปคัดออกมาแล้วเด้นี่ ไปคัดออกมาจากเลขสามตัวแต่ละจุด
ครับ
81 70 นี่แหละตัววงกลม นี่ละตัวเด่นของมัน
ตัวเด่นสองตัวบน
สองตัวบน มันก็ไปล่างไปบนได้ แต่ตัววงกลมนี่คือ 81 กับ 70 ตัวรองมากก็คือ 17 กับ 6 กับ 9 96 69 เพราะว่าคัดออกจากในกลุ่มสามตัว
ครับ ครับผม
มันก็จังซี่แล้ว มันก็มีซ้ำนี่
พ่อ พ่อตัวไหนไปเสี่ยงฝัน
ตัวเสี่ยงฝันบ่
พ่อฝันว่าจังไหน
เอาตัวที่เป็น 817 ให้พ่อเอาไปเสี่ยง
โอ้
พ่อสิวงกลมมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเด้อ คือ 17 เข้าใจบ่
ฮะ
17 วงกลมสามตัวเด้องวดนี้สามตัว 17 70 81
นะ
มันซ้ำนี่เด้ ล่างกับทำเก่า
โอ้
แต่ข้างบนสองตัวบน คันเฮามาเล่นพื้นบ้านเฮา เฮาก็กลับบ่ได้เด้อ คันบ่กลับ บ่ถ้ามันปีนเผาข่อย มันเคยออกตัวนี้ คือ 70 ออก 07 เห็นหลายเทื่ออยู่เด้ เอ๊ะ โทรศัพท์คือตึกตักตึกตักอยู่มานี่ เป็นหยัง
คนโทรหลายพ่อ
ฮะ
คนโทรหลาย
เอ้า สิโทรเข้ามาอีหยังกะดอกกะเดี้ย กำลังอัดไลฟ์สด
เออ เจ้ามา ผมก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs> เอา
ไลฟ์สดก่อนตัวเนาะ จังงั้น
คนรอเลขพ่อเซียนฟ้าปิ้นนี่ล่ะ เบิ่งซ่องอยู่นี่ จักคู่จักก้อนไข่ เป็นธรรมดาของคนดัง
ธรรมดา ดีแล้ว ดีแล้ว ไปเลื่อนออกจากวันที่ 8 ขึ้นมา เพราะว่าไปสังเกตเบิ่งแล้ว ให้เขาเจ้าฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ไหม
ฮะ
ให้เขาเจ้าฟ้าวไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ผมจัดให้ได้นี่ 81 นั่น ผู้ใดซื้อ 81 กับ 70 ไว้นั่น อุ่นใจไว้เลย
โอ้
อุ่นใจไว้เลย
เออ
แต่ซุมสามตัวมันก็เป็นตานั่นที่ว่าเป็นตาเหรียญเบิดสุคูอยู่ เพราะว่างามแฮงเลยสุด มันเว้าพื้นตำแหน่งเนาะ มันมา แต่ละจุดแต่ละจุดนี่คือคิงกันเลยอะ
ครับผม
สวนสัมพันธ์กันเลยเว้ย
โอ้
มันก็ทำนี่แหละมหาเฮง เพราะว่าเอามาเสี่ยงแล้ว คันข่อยฝันแนวนี้ข่อยอุ่นใจเลย
โอ้ คันได้เลขแล้วเอาไปเสี่ยงแล้วฝันดีนี่คือมั่นใจได้แม่นบ่พ่อ
แม่น ฝันว่าได้สิ่งได้ของนี่ข่อยมั่นใจเลย
โอ้
คืองวดว่างหั่นดิ เห็นบ่ พอไปเสี่ยงปั๊บ ข่อยฝันว่าข่อยได้กินก้อยงัว เขาก้อยงัวมาให้กินเลย มันก็ถืกแล้ว
โอ้ แม่น
ถ้ามาน้ำก็เอาเลยซุกๆ ไป แต่ว่าเจ้าของมันมาแต่ไส ขนขึ้นขนขึ้น เห็นแต่มือขนใส่ขนใส่เอา
โอ้
บ่เห็นหน้าคนได้ผู้ขนใส่นะ เป็นเลข โอ้ บัดนี้แท้เลขคือสิเข้า มันเป็นจังซี่นี่หว่า
โอ้ มันฝันลักษณะนี้ตัวสิติ
มันต้องมาเกี่ยวเลขที่เฮาเฮ็ดไว้ มันจั่งแม่น บ่ต้องไปใช้หมอส่งหมอเซ็งมาคำนวณมาสูตรมานั่นดอก
โอ้
ดวงโน่ คันดวงขึ้น มันขึ้นจนฟ้าขาดพุ้นเด้
ปาดโธ่
ขึ้นจนฟ้าปีนนี่ดี ปี
<laughs>
65 มหาเฮงบ่ทันได้เบิ่งของข่อยจักเทื่อ ปี 65 นั่น ปีหนึ่งมันมี 24 งวดแม่นบ่
ครับ
ผิดงวดเดียว
โอ้
ผิดงวดเดียว มาผิดงวดปลายปี นั่นละ
เอา
จังว่า โอ้ มันคักๆ อยู่เด้ บัดนั้นนะเสีย มันก็อุ่นใจอยู่ เวลามันฝันแล้ว เฮาก็ เฮามาเกี่ยวกับความฝันเฮาสิ ครับ เฮาเอาเลขเฮาไปเสี่ยงนี่ มันอุ่นใจเลยนี่
โอ้ ปาดโธ่ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย
เอฟซีผู้ฟังไลฟ์สด เปิดไลฟ์สดมาพ้อนี่ก็พากันกดไลค์กดแชร์ให้มหาเฮงนำ
ครับผม
พี่น้องเอ้ย ให้อันนี้ช่องดัง
ๆ ให้ช่องดังๆ ให้เอฟซีติดตามนะพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์หลายๆ มาเบิ่งหลายๆ ให้เซียนฟ้าปิ้นดังๆ ครับ
เอาโชคๆ มันๆ ครับผม
เลขล่างก็คือ 13 กับ 54 ตัวรอง